ไปดีพี่น้องของพายเนาะตอนนี้หอดร็อปซิ่งสนะเลิศเพื่อสาวน้อยขอนสวรรค์จากจังหวัดกาญจนเมืองจำพรก็ครับนั่งลาทองบ้านหัวหาเมืองเสบุทองเนาะร็อปซิ่งสนะเลิศรอบซิงที่หนึ่ง เด็กนกป้องกันว่าหมายเลขใดที่หนึ่งมือนี่ติงหนึ่งคือลาวทองเนาะขาดว้ในใจว่าคือที่เป็นลาวทองไก่นี่สนามเก่าลอยแล้วสนามเก่าลอยแม่ทิมแม่เจสวรรค์เศษพระแม่เร็งเนาะ เท้าเครื่องจะริมเงินเช็สเ้สวรรค์เสิบสนามเก่ารอยเม็ดเนาะดาวทองอยู่วังดาวหน่อยคอนสวรรค์อยู่พังเนาะในรอบนี้รอบซีซั่นละเลิศรอบปิดรอบสุดท้าย ออกออกมาแล้วออกมาแล้วเนาะหลบสุดไทยไทยนะสุดเนาะหลบซิงสนอเลินางราวทองกับสาวหน่อยคอนสวรรค์เนานะอ้าวบอกไม่แล้วสงสัยมีการผิดพลาดในการปล่อยเหือเนาะรอบซิงสนอเน่าเลิศเนี่ยหยกหยักนะเจ้าน่อยสว่วยจะขึ้นไปอีบัตนคล่องคอย อันนี้แม่นลำคลองเนาะอันนี้ถ้าเป็นทาดานบ้านทาดานอัน,นเป็นทางฝั่งของประเทศไทยเนาะดอนตาลดอนตาลสตูดิโอเนาะคอยเชื่อโยมเหลียวเลือเนาะ ปาเราออกมาแล้ววันนี้เนาะนังลาวทองกับมาสาวหน่อยคอนสวรรค์เนาะลาวทองอยู่วังสาวหน่อยคอนสวรรค์อยู่พังเนาะตอนนี้กำลังซัดกำลังตักขุยตักไงกันอยู่จะไปชีวินไปจริงจิ้งจกจริงจิงจริงสีห์สบายดีพี่น้อง กูตีในสนามเด้อว้ยเด้อซาหน่อยคนสวรรค์เบนใส่สีพายสวรรค์บ่ซาหน่อยคนสวรรค์นี่เือมื่จำพรได้ดิเคนใสกำลังกวดตัวนี้ จะไปจะเป็นภัยนะสิ้งจกชงลำางไหลบีอะไรดีนั่งแล้ท้องเป็นรูเห่อคล้องเงินเทอพไซนะเช้าหน่อยพ้าวสา มาไว้พวอื่นนะมไว้กอื่นแล้วน่ะซิปไว้ลาวทองเนาะคิดว่าคิดว่าลาวทองไปดีนี่ยน่าบกลึงหนึ่งเลยนะหมดทัน ในเคราะอหนีถลาวทองเขานะขาดไปลั้หนึ่งจบงานนี้จบงานบรรดาลเมองจะปวดทองนางลาวทองได้แซมเนาะรุ่นสามสิบสี่ายนะรุ่นสามสิบห้าสี่ไพคือนางลาวทองเนาะเป็นแซม ลำที่สองเลยที่สองพี่เมยนเ้หน่อยคนสวรรค์จากเมืองจำพนเนาะบัานกระดานก็ไปเดี๋ยวพอกันใหม่ด้วยงานน่นนะ